ครับ
สวัสดีจ้า สวัสดียามแลงเด้อ
มามากินข้าวนอกบ้านครับมื้อนี้
ข้าวนอกบ้าน
เตรียมกับข้าวกับน้ำมาจะพุ่น
ตอด
แต่บ้านเฮาพุ่นละ มากินข้าวอยู่บรรยากาศริมบึงครับ บรรยากาศ
อีก
ยามค่ำคืน ริมบึงหนองโคตรครับ ร้านเขาขายยังหมดเลย
ขายอาหารตามสั่ง
เปิดไฟยัง
อาหารตามสั่งสองอย่าง
อันนี้ได้ อิหยังมาเนี่ยบักฮุ่ง
ตำบักหุ่ง แต่ว่าบ่ได้เอาโคกมา
มืดนะแสงบ่พอบ่มีไฟ
อืมบ่
เปิดแฟลชอยู่
บักฮุ่งขยำ ตามบักฮุ่งขยำเปิดแฟลชให้นะ
อืมขยำเอา
เออเห็นแนวไว้จริงๆ อืม อืม แล้วยังมากินในเฮามื้อนี้
เปิดเบิ้งเปิดเบิ้งฝาเปิดนั่นเปิดออกมาเลย
นี่ผัก
แล้วยังมากินแน่มื้อนี้ ทอดปลา เปิดนี่
อันนี้คืออะไร
ที่เด็ดเลยเนี่ย ต้มไก่
ไก่ต้ม
เออ ต้มไก่ไก่ต้มนี่ข้าวเหนียว มีเป็นติ๊บ เฮ้ย ข้าวเหนียวเฮา
เลยอยากกินก็มาเด้อ
แจ๋วเลย มาเด้อมาเด้อ กินข้าวแลงนำกัน ผู้ผู้หา
ใครอยากกิน
ผู้หาปลาอยู่พุ่นก็มีพุ่นเด้อ
มา
เห็นว่า
จักทุ่ม
วานแหอยู่นะ
ทุ่มหนึ่งงานยังวะ
อืม
เนี่ยยังเฮ็ดตั้งแต่เว็น
เอากินกิน
เอา เอา
กินโก้
กินจานเอา
อืม
สอนให้กับนี่
เปิดปั้นเขาเลย
ฮะ เออขอแค่เดี๋ยวเออว่าจะไปแล้วมา
นั่นแหละ ปั้นเขากินข้าวตำบักฮุง
เอาแก้ว
ฮ้อน
ห่อนปะ ห่อนอันหนึ่งว่าใหม่ๆนะ
ข้าวก่ำข้าวก่ำ
อืม
บ่แม่นข้าวเหนียว นี่มันข้าวก่ำ
เปิดแฟลชเบิ้งอีหล่ะเปิดโทรศัพท์อีหล่ะขึ้นมาอีกก็ให้แสงมันพอนะ เออ เออ นี่เห็นเลยไปไหม แจ๋ว เอากิน กินเลย
เอาชิมเบิ้งโก้ ชิมเบิ้งเป็นยังไง
เปิดก่อนหมู่
เอาเปิดเลยอันนี้น้ำ จังได
แซ่บเลย
แซ่บบ่
แซ่บ
อืมแซ่บนะเข้มข้น บ่ตัว
คืออยู่
อืม
โอ้ยสุดยอดแซ่บอยู่
อืม
เอาไปยัง
กินข้าวยามมื้อแลง มาเอามาเอาบรรยากาศเพิ่นว่ะ
ระวังระวัง มามามา กันนะจ๊ะ
โอ้ดิ้นตับๆเลยปลา โอ้แน่นอนแน่ว่ะ นี่ยามมื้อคืนเอาน่ะเมื่อวานเอ้ยเอาเบ็ดมาตกอยู่ช่วงนี้ก็ได้
จอบหนามาคนมาก
นี่มาตกนี่ ปลาบ่อนเต็มเลยมั้ย
ที่บอกบ่แซ่บ
เด้อให้มากินตีน
เออ กินซีน
แรงเนาะ เขาบอกให้มันจบไป กินไก่กินไก่ ตีนไก่ให้มากินตีนตีนไก่
ฟังดูไม่ค่อยค่ะ
ต้มไก่กับแซ่บ
ต้มมาแต่บ้านพร้อมเสร็จสรรพ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไป
แซ่บคือเก่ากินอยู่ไสก็แซ่บคือเก่า บ่ว่าแต่ริมบึงดอก กินอยู่เรือนก็แซ่บ
อยากได้บรรยากาศ
อยากเปลี่ยนบรรยากาศเพิ่นว่าอ้าวจัดฮะ
เปลี่ยนบรรยากาศ
พาออกมากินข้างนอก
แซ่บปานนี้เลยนะ ข้าวผัด ได้ผักบอก
ต้น
อืม แซ่บ
อ่ะเดี๋ยวขอตัวกินข้าวกันครับผมไปไปเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า บ๊ายบาย บ๊ายบาย